สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ขนาด 48 โวลต์นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ หม้อแปลงทองแดงแท้นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ แบบมีหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ใช้งานแบบทนๆ อันนี้เบเกอร์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าไม่ใส่ charger นะครับ เพราะว่าลูกค้ามี charger อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ของเราก็จะประกอบแบบไม่มี charger นะครับ ตู้นี้ก็เอาไปใช้กับแอร์ขนาด 12,000 BTU 9,000 BTU ใช้งานตู้เชื่อม เครื่องตัดเหล็ก เลื่อยวงเดือน เครื่องปั่นผลไม้ เครื่องชงกาแฟนะครับ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ขนาด 3,000 วัตต์ ตัวนี้เป็นวัตต์เต็มนะครับ กำลังวัตต์มาเต็ม ใช้งานแบบโหดๆทนๆได้เลย เหมาะสำหรับงานหนักนะครับ ใช้เปิดแอร์ ใช้เครื่องเชื่อม ใช้เครื่องตัดเหล็ก อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ใช้รวมๆกันแล้วคือไม่เกิน 3,000 วัตต์นะครับ ตู้นี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบมีหน้าจอ เราก็สามารถดูค่าต่างๆ หรือว่าตั้งค่าต่างๆ ผ่านหน้าจอได้เลยครับ อันนี้ตัวสูงจ่ายต่ำตัด overload ไฟ 220 อะไรตั้งได้หมดเลยนะครับ ให้ไฟออกเท่าไหร่ ออกกี่โวลต์ สามารถตั้งได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ 48 โวลต์ ตัวนี้ใช้บอร์ดขนาด 20 MOSFET นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0651012018